ก็ สวัสดี ท่านสมาชิกพี่ๆน้องๆทุกท่านครับนะผมนะครับ Theerasak DIY นะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ ATS นะครับ <coughs> ชุด ATS นะครับ จาก Magnetic นะครับ ชุดนี้ประกอบไปใช้งานกับ งานโซลาร์เซลล์นะครับนะอันนี้ทางท่านลูกค้านะครับ นะจาก แม่สายนะครับ <coughs> นะก็ สั่งนะครับสั่งประกอบนะครับ ตัวนี้เป็น ATS นะครับ เงื่อนไขการสลับไฟนะครับมี2เงื่อนไข มี2เงื่อนไขครับด้วยกันคือ1อินเวอร์เตอร์ตัดนะครับอินเวอร์เตอร์ตัดก็จะสลับไปเป็นการไฟฟ้าอัตโนมัติ2นะครับเวลาแบตเตอรี่ต่ำนะครับถึงจุดที่เรากำหนดไว้นะครับ นะก็ จะสลับไปเป็นการไฟฟ้าให้นะครับอันนี้คือ magnetic นะครับตัวฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับส่วนอันนี้คือ magnetic ตัว ฝั่ง การไฟฟ้านะครับ ก็ ตู้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไฟแสดงสถานะ2ดวงนะครับเพื่อให้เรารู้ว่านะครับขณะนี้นะครับใช้ไฟจากการไฟฟ้าหรือไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับสีเขียวนะครับแสดงไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับสีแดงนะครับ หลอดสีแดงนะครับแสดงไฟจากการไฟฟ้านะครับผม นะฮะ โอเคทีนี้มาดูขั้นตอนการทำงานของ <coughs> ตัว ATS ชุดนี้กันนะครับนะตัวนี้นะครับ เราก็จะมีแหล่งจ่ายไฟ2แหล่งจ่ายไฟนะครับ ผมเขียนไว้ให้แล้วนะครับ L1 N1 นะครับ L1 N1 นะครับ อันนี้คือไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับเข้าช่องแรกนะครับ L2 N2 นะครับแหล่งจ่ายไฟเป็นการไฟฟ้านะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใช้หลอดไฟนะครับแสดงสถานะเป็นโหลดนะครับก็จะเป็น L3 N3 นะครับตัวนี้อันนี้จะแสดงสถานะเป็นโหลดนะครับ <coughs> โอเคทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ของตู้ชุดนี้กันบ้างครับก็จะมี magnetic นะครับตัวที่1นะครับเป็นรุ่น SN35 นะครับของ Mitsubishi นะครับตัวที่2นะครับ magnetic ตัวที่2นะครับอันนี้ใช้เป็นสะพานไฟนะครับฝั่งอินเวอร์เตอร์นี้ สะพานไฟฝั่งการไฟฟ้านะครับ3ครับมีตัว timer หน่วงเวลานะครับ กรณีที่อินเวอร์เตอร์ตัดนะครับ ไปเป็นการไฟฟ้าแล้วแบตเตอรี่เรากลับมานะครับหรืออินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานปกตินะครับก็จะทำการหน่วงเวลาไว้5วินาทีนะครับเพื่อให้อินเวอร์เตอร์พร้อมก่อนนะครับถึงจะต่อ โหลดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ต่อ4นะครับก็จะมี <coughs> รีเลย์นะครับรีเลย์220 โวลต์คอย220 โวลต์ครับ2ตัวนะครับใช้เป็นตัวควบคุมนะครับแล้วก็เป็น <coughs> ตัวสั่งครับให้ magnetic <coughs> ทำงานสลับไปสลับมานะครับตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ ครับ5นะครับก็จะเป็น บอร์ดนะครับโมดูล XH M6 33นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดต่ำชาร์จนะครับ กรณีที่แบตต่ำนะครับ บอร์ดก็จะจ่ายไฟนะครับ ออกไปนะครับ อันนี้เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ให้รีเลย์ทำงานนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ อีกอันนึงนะครับจุดหนึ่งนะครับ คือจุดการต่อไฟนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมทำ terminal ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ที่มันสลับไปสลับมานี่ไม่ต้องตกใจนะครับ เกิดจากที่ว่า ตัวคีบมันหลวมนะครับทำให้โวลต์แบตมัน หายไปนะครับ ก็ พอโวลต์แบตหายปุ๊บนะครับ นะต่ำกว่าที่เราเซตไว้เนี่ยนะครับ ตัว ATS ก็สลับ มาใช้ไฟจากการไฟฟ้าทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถรองรับที่0ถึง60 โวลต์นะครับ จับสัญญาณแบตได้ที่0ถึง60 โวลต์นะครับ ก็เอาไปใช้ได้ทุกระบบครับไม่ว่าจะเป็นระบบ 12 ระบบ 24 ระบบ 48 นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการตั้งค่าให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับกด1ครั้งนะครับ ด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะแสดง อันนี้คือแบตต่ำตัดนะครับ กรณีที่แบตเตอรี่เราต่ำกว่า 23.5 โวลต์นะครับ ตัว ATS ก็จะสลับมาเป็นการใช้ไฟจากการไฟฟ้าให้ทันทีนะครับ ไปที่โหลดนะครับ ด้านฝานะครับ อันนี้คือ 26 ตั้งไว้ที่ 26 โวลต์นะครับ กรณีที่ ATS สลับ บอร์ดตัวนี้สั่งตัดไปแล้วนะครับ <coughs> กรณีที่ตอนเช้านะครับ แดดเริ่มมานะครับ <coughs> แดดเริ่มมา มีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โวลต์สูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นมาถึงที่ระดับ 26 โวลต์นะครับ ตัวบอร์ดนะครับ จะสั่งตัดวงจรนะครับ จะสลับมาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ทันทีนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้วิธีการตั้งค่าไม่ยากครับ กด1ครั้งครับ แล้วก็กดค้าง ให้ไฟมันกระพริบนะครับ แล้วก็กดลดกดเพิ่มนะครับ ได้เลยไม่ยากนะครับ ตัวนี้ผมเซตไว้ที่ 23.5 โวลต์นะครับ ส่วนด้าน ทำงานนะครับ ผมเซตไว้ที่ 26 โวลต์นะครับ ก็ทำนองเดียวกัน กดปุ่มฝานะครับ แล้วกดเพิ่มขึ้นกดลดลงนะครับเนี่ยก็จะเป็น 26 นะครับ อันนี้กดลดนะครับ อันนี้กดเพิ่ม โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะทำการ test ให้ดูนะครับ กรณีนะครับ กรณี อินเวอร์เตอร์ตัดนะครับอินเวอร์เตอร์ตัดนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัดนะ คอยดูนะครับ สังเกตนะครับอินเวอร์เตอร์ตัดนะครับ จะสลับมาเป็นการไฟฟ้านะครับ <coughs> อินเวอร์เตอร์ตัด ก็สังเกต magnetic torque ขวานะครับ สังเกตหลอดไฟ โอเคนะครับ หลอดไฟก็จะแค่กระพริบนะครับ แล้วก็ magnetic ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ โอเค กรณีนะครับ อินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานนะครับ อินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานนะฮะ เห็นไหมครับ timer จะหน่วงเวลาประมาณ 5 วิ หลังจากนั้นก็จะสลับ นะครับ จะสลับมา ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ให้นะครับ โอเคนะครับ นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับ กรณีที่เราใช้สัญญาณแบตนะครับ เป็นตัว control ให้ ATS สลับไปมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับโวลต์แบตลงนะครับ นะ ให้เหลือต่ำกว่า 23.5 นะครับ นะครับ พอ 23.4 นะครับ มันก็จะตัดมาทันที นะฮะทีนี้ กรณีที่ตอนเช้านะครับ charger เริ่มชาร์จพลังงานลงแบตเตอรี่นะครับ โวลต์เริ่มสูงขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปรับเร็วนิดนึงนะครับ28 นะครับ จุด9อ่าฮะ พอมา 26.1.2 นะครับ บอร์ดก็จะสั่งงานให้ ATS สลับมาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ทันทีนะครับ ก็ การทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ คืออินเวอร์เตอร์เราไม่ต้องตัด นะครับอินเวอร์เตอร์เราไม่ตัดนะครับ แล้วจะสลับ ไฟแบบ รวดเร็วนะครับ เนียนๆนะครับ ชุดที่ผมประกอบนี้นะครับ ก็จากการทดลองนะครับ ไม่ว่าจะใช้กับแอร์นะครับ ใช้กับตู้เย็น ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถ run งานได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องไปเปิดไมค์ปิดไมค์นะครับ หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับ ชุดนี้ก็ ATS ชุดนี้นะครับ ทนกระแสสูงสุดอยู่ที่ 60 แอมป์นะครับแต่ทางลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้ที่ประมาณ 30 แอมป์นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ก็สบายมากนะครับ อันนี้สายก็เป็นสายเบอร์ 6 นะครับ สบายๆนะครับนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ATS นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งเวลานะครับ อินตัดนะครับ ใช้หรือจะใช้ตัว Sino timer นะครับ เป็นตัว control นะครับ นะมีทั้งรุ่นแบตต่ำสลับนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับจะสลับแบบไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ ผมก็ Theerasak DIY นะครับ หรือ M นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0865175083 นะครับ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ